นะครับตอนนี้สองฝ่ายกำลังซัดกันนัวเนียแตกหักกันนัวเนีย นะครับระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนะครับเพราะซัดกันเรื่องของการโกงเลือกตั้งนะครับซัดกันนะครับเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ซัดกันนัวเนียอุตลุดนะครับตอนนี้จับตามองให้ดีฮะมาดูว่าเกมนี้ใครจะชนะแต่ที่แน่โอกาสที่อนุทินจะชนะทักษิณมีความเป็นไปได้สูง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของรัฐบาลฮะที่กำลังแตกหักอย่างเป็นทางการกันแล้ว การแตกหักลักษณะกล่าวนะฮะคงเป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับระหว่างภูมิใจไทย และระหว่างเพื่อไทยหลังจากที่อุ๊งอิ๊งไปทำการเจรจากับ อนุทินชาญวีรกุล
หมายเรียกกกตได้รับหรือยังคะแล้วจะไปชี้แจง
รับแล้วครับเซ็นรับให้หัวหน้ากับผู้ใหญ่ด้วยครับ
ไปชี้แจงด้วยตัวเองไหม
อันนี้ปล่อยไปตามกระบวนการของทางกฎหมายนะครับแต่ว่าไป
เบื้อง
แล้วก็ครับถามต่อเลยฮะ
เบื้องต้นในข้อกล่าวหาที่เขาส่งมาให้อะค่ะมีการระบุข้อกล่าวหาในพฤติการของเราอย่างไรบ้าง
อันนี้ผมอยากให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนชี้แจงนะครับแต่เท่าที่ผมดูแล้วก็ดูของทุกคนที่ถูกกล่าวเลยมันเป็นการเหมือน copy paste ครับมันดูไม่ค่อยเจาะจงหรือเป็นไปตามคำกล่าวหาปกติของคดีสักเท่าไหร่เจตนาก็ค่อนข้างชัดเจนจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมอะไม่ออกมาพูดอะไรเลยเพราะอะไรเพราะว่า ตั้งแต่หลายๆคนที่เห็นออกมาผมขออภัยด้วยผมจำชื่อพี่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ แค่เรื่องบอกว่าอะไรเงินสี่ร้อยล้านผมผมชี้แจงบัญชีทรัพย์สินก็ไม่ถึงแล้วครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสวเดี๋ยว ในช่วงกระบวนการเนี่ยผมจำได้เลยว่าตอน ที่ ช่วงที่มีการเลือกตั้งอะครับช่วงนั้นอะผมไม่ได้อยู่ในประเทศด้วยซ้ำครับ ผมอยู่กับกรรมาธิการที่เอสโตเนียไปดูเรื่องของการศึกษาในเรื่อง One ไอ ดี ที่เขาใช้เป็นระบบเทคโนโลยี Digitalize ทั้งรัฐบาลแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของใช้ระบบทุกอย่างนะครับผ่าน ไอ ดี เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความ ไม่จริงเยอะ แต่ว่าผมอะอยากให้มันเป็นไปตามกระบวนการแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้น ขอฝากข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
เบื้องเบื้องต้นได้คุยกับท่านเนวินหรือยังคะ
เรื่องอะไรครับ
เอ่อเรื่องที่ เหมือนมีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันนะคะว่าคุณเนวินเนวินก็โดนโดน
เรื่องอะไรฮะ
เป็นหนึ่งในหมาย
โดนเรียกหมายเรียก
ไม่ไม่มีอะไรต้องคุยเลยครับอย่างที่บอกผมไม่ได้มีส่วนร่วมแน่ๆนะครับที่ส่งผลให้การเลือกตั้งสวออกมาเป็นแบบไหนแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเรา อยู่ใน สังคมแบบไหนเนาะคือ เวลาทุกวันนี้ครับเอาตรงๆนะฮะพวกผมก็ทำเต็มที่อย่างสุดความสามารถนะครับแล้วผมมั่นใจในกรรมการบริหารของผม หัวหน้าก็ได้ประกาศไปแล้วอย่างเป็นทางการว่าอย่าให้มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ผมเองก็มีส่วนสำคัญในการที่ให้การประกาศนั้นออกมา ฉะนั้นเนี่ยแม้ใครจะไปทำอะไรเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวเราทำไม่ได้ แต่จุดยืนของผมชัดเจน ผม ผมเป็นคนที่ ไม่เคยทำอะไรนอกเหนือกฎหมายนะครับ ผมเป็นคนที่เคยใช้สิทธิพิเศษอย่างเดียว คือตอนผมไปเป็นทหารเนี่ยผมขอไปอยู่ชายแดนทุกที่ขออยู่ต่อเพราะถ้าหกเดือนไม่ได้ไปชายแดน ผมบวชเกือบไม่สึกนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ทำทุกอย่างที่ผมทำได้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งในสถานการณ์ที่โดนบิดเบือนโดนคนโจมตีแต่สถานการณ์บ้านเราตอนนี้วิกฤตจริงๆนะครับเศรษฐกิจยังไงก็จะแย่ลงเพราะสถานการณ์โลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามทั่วโลก พี่น้องประชาชนจะรับผลกระทบวันนี้ผมคิดว่ามันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าที่พวกเราทุกคนควรจะช่วยกันนำเสนอ งั้นขอพูดนะอันนี้อย่าโกรธผมนะ คือก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพี่ๆนะครับที่ผ่านมาถึงแม้จะบิดเบือนข้อมูลที่ผมสื่อสารเยอะแต่ผมเห็นทุกสำนักข่าวตั้งแต่ผมอภิปรายเนี่ย นำเสนอเรื่องของภัยธรรมชาติมากขึ้นศึกษาเรื่องของสถานการณ์โลกมากขึ้นทั้งเรื่องของสงครามทั้งเรื่องของอะไรต่างๆนานา อันนั้นเนี่ยไม่ว่าพี่จะรักผมเกลียดผมหรือว่าอยากจะสร้างประเด็นอะไรแต่ข้อมูลเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆทำให้เขาได้ตื่นตัวเพราะฉะนั้นขอบคุณมาก สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงพี่ๆครับ ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าพวกพี่รู้ตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมว่า สื่อมวลชนเนี่ย มีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางของประเทศสำคัญไม่น้อยกว่ารัฐบาล สิ่งที่พี่ๆสื่อสารไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่แค่เพียงเยาวชนนะครับแต่ว่าคนในทุกๆเพศทุกๆวัยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสติปัญญาแต่เขาไม่มีเวลาที่จะนั่งมาหาข้อมูลให้ครบรอบด้าน หากพี่สื่อสารในสิ่งที่ยุแยงสร้างความแตกแยก สังคมเราก็จะไปในทิศทางนั้น และในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังจะต้องเผชิญเนี่ย มันต้องสามัคคีกันไม่งั้นหนัก เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเท่านี้แหละครับ
ก็คือเป็นความจริงใช่ไหมครับผม
จริงนะจริงมีมีหมายเรียกมาที่ ที่บ้านที่บุรีรัมย์ ก็เป็นหมายเรียกปกติไม่ใช่หมายเรียก แจ้งแจ้งข้อกล่าวหา กล่าวหาว่าผมมีส่วน ล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตย มีส่วนทำให้เกิด การฮั้วสวแล้วก็ จำไม่ได้ว่าจะเรียกให้ไป ไป รับทราบข้อกล่าวหาวันไหนแต่เราก็พร้อมอยู่แล้วครับ
ตัวท่านครูใหญ่โดนโดนด้วยไหมครับผม
น่าจะ ในส่วนของ ท่านเนวิน แล้วก็กรรมการบริหารพรรคท่านปราดอนท่านอะไรก็รู้สึกเน้นไปที่กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย
มองว่าเป็นเป้าโจมตีทางการเมืองหรือเปล่า ออกมาเขย่า
ยังแค่นี้ยังมองไม่ออกอีกเหรอ <laughs> แค่นี้ยังมองไม่ออกอีกเหรอว่ามันมันมันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
เป็นการที่หมายออกมาช่วงที่แบบมีการกระแสข่าวว่าเพื่อไทยจะยึดมหาไทยคืนนี่มันคุณมองว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมครับสองเรื่องนี้
ผมว่าถ้าจะมองให้เกี่ยวมันก็เกี่ยวกันหมดนะครับนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายเราก็ทำตามกฎหมายไป เราไม่ได้ทำผิดอะไร
การพูดคุยวันนี้ถือว่าจบเรื่องของกระแสการปรับครม.ไปได้เลยหรือเปล่าคะ
สำหรับผมไม่เคยมีเรื่องนี้ครับนะครับ เราก็
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะว่าจะยังคงอยู่ที่เดิม
ก็ ก็ไปรับฟังข้อสั่งงานท่านนายกมา มันเท่าไหร่ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าไม่ได้คุยเรื่องปรับครม
ไม่ได้คุยครับ
วันวันนี้คือเป็นท่านอนุทินนัดไหมท่านนายกหรือท่านนายกนัดมาท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องจะคุยเรื่องปรับครม
ท่านเลขาภูมินทร์ ผมวันนี้ตอนเช้าผมอยู่บนใช่ไหม พอลงเครื่องมาก็เห็น missed call จากท่านเลขา ท่านเลขาก็บอกให้โทรกลับ โทรกลับไปท่านเลขาบอกเออถ้าอยู่ที่ทำเนียบ ช่วย แวะมาตอนบ่ายสาม
ก็คือเรื่อง
ก็เรื่องนี้แหละ
ท่าน
ก็คุยกัน
ยังมีความกังวลเรื่องเก้าอี้มหาไทยอยู่ไหมคะตอนนี้
ผมผมเคยแสดงความกังวลเหรอ
ได้ย้ำกับท่านนายกไปไหมครับว่าเรื่องเก้าอี้มหาไทยก็ยังต้องเป็นของท่านอยู่ครับ
มันไม่ไม่ได้ย้ำเพราะไม่ได้คุยเรื่องปรับครม.เลยนะครับคุย คุยเรื่องทำงานเดี๋ยวท่านนายก ก็คงให้สัมภาษณ์มั้งพรุ่งนี้นะ
แล้วในเรื่องข้อกล่าวหาคดีปสวที่ท่านบอกว่าจะขึ้นไป
แล้วก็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 ได้กราบเรียนท่านว่าอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ มีความพยายาม จากผู้ไม่หวังดี นะครับ ที่ ต้องการให้มันมี มีแผลหรือมีเรื่องอะไรขึ้นมาแต่แต่ไม่เป็นไร ทุกคนก็ต้องไปแก้คนที่ไม่ได้ทำความผิดคนที่ไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เราก็ต้องแก้ตาม ข้อเท็จจริงที่เรามีอยู่
ท่านนายกว่าไงบ้างครับผม
ท่านก็ส่ายหัว
ถามนิดนึงค่ะเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีทำไม
ก็เล่าให้ท่านฟังหมดแล้วว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
เรื่องปรับคณะรัฐมนตรีทำไมนายกรัฐมนตรียังไม่ได้แจ้งชัดเจนเหรอคะว่าจะมีการปรับหรือว่าจะเอามหาดไทยคืนหรือไม่อะไรยังไงไม่ได้พูดเลยเหรอคะ
ไม่ได้พูดครับ ไม่ได้พูด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณก็ออกมาพูดชัดเจนนะคะว่าจะเอามหาดไทยไปให้เพื่อไทยดูเหมือนเดิมไปให้เพื่อไทยดู
ท่านท่านพูดท่านก็ออกตัวแล้วว่าท่านพูดในฐานะอะไร
อืมค่ะ
ใช่ไหม ท่านท่านพูดในฐานะส่วนตัวผู้ฐานะนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์ข่าววันนั้นท่านก็ออกตัวตรงนั้นไปแต่คนที่ มีหน้าที่รับผิดชอบรัฐบาลคือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
อะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจว่าท่านยังสามารถท่านยังได้ดูกระทรวงมหาดไทยต่อไปคะ
ก็ท่าทีการสนทนา นะครับ ก็นึกว่าวันนี้ท่านจะพูดเรื่องนี้ด้วยแต่ท่านก็ไม่ได้พูด ก็ ท่านเรียกผมไป ผมก็ ไป present งาน
แสดงว่า
ถ้าท่านจะถามอะไรมาผมก็ต้องตอบทุกเรื่อง
อ๋อแสดงว่าใน
ท่านก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้
ในในในขณะเดินขึ้นนี่คิดว่านายกจะพูดเรื่องนี้ด้วย
เต็มหัวเลย
เออแต่แต่กลับไม่มีการพูดเรื่องนี้ทำไมไม่ถามล่ะคะ
อืม อืมข้อ นะ
ในเมื่อท่านไม่พูดทำไมไม่ถามล่ะคะจะได้
ก็ท่านยังสั่งงานข้ามปีอยู่เลยนี่ อืม
คุยคุยกันบ้านแล้วจะนัดคุยการเมืองนอกรอบบ้างไหมคะ
ไม่มีอะไร
เรารักษาอธิปไตยของเราไว้ เราพูดใน message ที่มันตรง เราพูดใน message ที่มันสามารถ รู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้ยอม ให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้าย ให้ใครมาขู่ นะคะ เราก็เป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีเช่นกัน
การเจรจาระหว่างอนุทินชาญวีรกุลนะครับตอนนี้เกิดขึ้นแล้วและภูมิใจไทยก็ยืนยันนะว่ารับไม่ได้ และก่อนหน้านั้นอนุทินชาญวีรกุลก็ประกาศนั้นนะครับว่า ถ้าสมมติว่าจะมีการคืน นะครับพื้นที่ของกระทรวงมหาดไทยเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะพร้อมเป็นฝ่ายค้านทันทีต่อมาภูมิใจไทยก็ไปทำการเจรจา ในพรรคภูมิใจไทยเองนะครับรอการแถลงอย่างเป็นทางการว่าภูมิใจไทยจะเอายังไงจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาล นะครับแต่ที่แน่ๆทั้งสองฝ่ายได้ส่งเมสเสจหรือข้อความตามคำสั่งของทักษิณชินวัตรแล้วนะครับเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเมสเสจนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจน นะครับว่า ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันยากลำบากแล้วในขณะที่นะครับ เนวินอนุทินนะลูกเนวิน กรรมการบริหารพรรคนะครับ ญาติของชัย ชาดา ก็โดนนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งออกหมายเรียกอย่างเป็นทางการ และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือน นะครับมิถุนายนและก็จะส่งฟ้องศาล นะครับก่อนวันที่สองกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคุณแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างงวดงวดงวดเข้ามาทุกทีเริ่มต้นเกมนี้มันมาจากไหนมาจากฝั่งของทักษิณ นะครับโดย ดี เอส ไอ โดยทวีสอดส่องนะครับแล้วก็มีการไปร้องนะครับโดยกลุ่มจากกลุ่มสวมาเล่นงานเรื่องของสวนะครับเรื่องของการโกงเลือกตั้งสวจึงเป็นที่มาของทวีสอดส่อง ถูกศาลรัฐธรรมนูญถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีคำพิพากษา นะครับทำให้สองฝ่ายนั้นซัดกันอย่างหนักซัดกันอย่างนัวเนียเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะ ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับทั้งสองฝ่ายกำลังซัดกันอย่างหนัก ดิ้นกันอย่างหนักทักษิณก็ต้องการที่จะได้กระทรวงมหาดไทย เพราะหนึ่งเรื่องของสนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับซึ่งตอนนี้ ตระกูลชินวัตรได้มีการฟ้องร้องนะครับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ปลัดกระทรวงมหาดไทย เรื่องการเรียกคืนนะหลังจากคำพิพากษาออกขึ้นมานะให้เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ชาดาชัยเศรษฐ์ก่อนจะพ้นจากตำแหน่งก็มีคำสั่ง นะครับให้ สนามกอล์ฟอัลไพน์เป็นพื้นที่ของธรณีสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยก่อนจะพ้นจากตำแหน่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความขัดแย้งก็ ซัดกันมาตลอดนะครับในขณะที่ นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ Complex Entertainment หรือคาสิโนนะทักษิณก็เร่งเกมอย่างเต็มที่ จะเอาให้ได้จะต้องยึดกระทรวงมหาดไทยให้ได้ก่อนลูกตัวเองจะพ้นจากตำแหน่งเพราะตอนนี้อาการล่อแร่อุ๊งอิ๊งก็ เรื่องของ ชายแดนก็ซัดกันโนเนียอาการเครียดจัดนะฮะไปทางไหนก็ไม่ได้นะฮะกลายเป็นหญิงผู้น่าสงสาร นะครับซ้ายก็เหนื่อยขวาก็เหนื่อยทักษิณนะครับหลังจากมีเรื่องของที่สิบสี่โผล่มาเมื่อสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาก็หลบก็หนีนักข่าว นะครับตอนนี้สองฝ่ายกำลังซัดกันนัวเนียแตกหักกันนัวเนีย นะครับระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนะครับเพราะซัดกันเรื่องของการโกงเลือกตั้งนะครับซัดกันนะครับเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ ซัดกันนัวเนียอุตลุดนะครับตอนนี้จับตามองให้ดีฮะมาดูว่าเกมนี้ใครจะชนะแต่ที่แน่โอกาสที่อนุทินจะชนะทักษิณมีความเป็นไปได้สูงมากกว่าเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ